ต่อกันที่คู่ที่ 2 ระหว่างแอสตันวิลล่าพบกับฟูแล่มราคาต่อรองเปิดมาที่แอสตันวิลล่าต่อครึ่งลูกครับแอสตันวิลล่าเตรียมเปิดสนามวิลล่าปาร์คต้อนรับการมาเยือนของทีมฟูแล่มโดยเจ้าบ้านวิลล่าภายใต้การนำทีมของดีนสมิธความพร้อมของพวกเขาวันนี้มีลุ้นได้ตัว key man ของทีมอย่างแจ็คกิริตกลับมาลงช่วยทีมนะครับส่วนผลงานของทีมก็ตั้งแต่ขาดนักเตะตัวทำเกมอย่างแจ็คกิริตไปผลงานก็ตกลงไปเยอะนะครับและยังคงชนะไม่ได้มาแล้วเป็นเกมที่ 4 ติดต่อกันส่วนทางฝั่งฟูแล่มภายใต้การนำทีมของสกอตต์พาร์เกอร์ผลงานในช่วงหลังนั้นตกลงไปนะครับแต่การลุ้นออกจากพื้นที่สีแดงของพวกเขานั้นก็ยังคงมีโอกาสอยู่เพราะเกมนี้ถ้าชนะก็มีลุ้นออกจากพื้นที่ดังกล่าวอยู่นะครับดูแล้วเกมนี้ฟูแล่มผลงานอาจจะหลุดไปเยอะนะครับแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นเพราะพวกเขาเจอทีมที่ฟอร์มดีด้วยแหละดังนั้นเกมนี้เจ้าถิ่นที่ผลงาน drop ลงไปเยอะเกมนี้ก็เลยน่าจะมีลุ้นแต้มไปได้ตามเป้าครับทีเด็ดฟันธงวันนี้รองไปเลยฟูแล่มสกอร์ที่คาดฟูแล่มบุกมาเสมอแอสตันวิลล่า 1-1